ส่วนบรรยากาศที่บุรีรัมย์เนี่ยนะครับบุคคลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการปะทะระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยก็ต้องไป อออยู่กันที่ศูนย์พักพิงที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตเนี่ยนะฮะคือณตรงเนี้ยเรื่องเขากระโดงเนี่ยไม่รู้นะว่าจะจบลงยังไงวันนี้ก็มีการแถลงกันด้วยแต่จะให้ดูภาพบรรยากาศของประชาชนนะครับที่ณตอนนี้เนี่ยก็ไปอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวที่สนามช้างเนื่องจากว่ายังไม่สามารถกลับเข้าบ้านของตัวเองได้นะครับก็ไปพบว่ามีประชาชนหลายพันคนยังคงอาศัยอยู่ในสนามช้างแห่งนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆมาดูแลกันตลอดนะครับนอกจากนี้ก็มีหน่วยแพทย์จากโรงพยาบาลบ้านกรวดนะครับโรงพยาบาลประโคนชัยและก็โรงพยาบาลละหารทรายก็มาตรวจคนไข้แล้วก็มีเภสัชมาคอยจ่ายยาให้กับคนที่มีโรคประจำตัวที่ไม่ได้พกยามาจากบ้านโดยเจ้าหน้าที่ก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะครับว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
สิ่งของอุปโภคบริโภคครบครันนะครับพร้อมกับเป็นความอบอุ่นปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับหากว่าศูนย์พักพิงจังหวัดข้างเคียงขาดเหลือสิ่งใดให้ติดต่อมาได้เลยทางสนามช้างพร้อมให้การช่วยเหลือนะครับ